เขามีกินอยู่
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งวิธีการใส่ชุดยกฝาตู้เนาะครับผม
เอาแหวนมาเอาแหวนมา
ขั้นตอนแรกก็ขันน็อตออกก่อนนะครับผม ขันน็อตขันฝาตู้ออกเนาะครับ
เอาวัดเนาะ
แล้วก็ขันน็อตเบอร์สิบสองออกนะครับผม นี่ครับเบอร์สิบสองนี่เนาะครับ แล้วก็หาเหล็กกล่องสองคูณหนึ่งเนาะครับ เหล็กกล่องสองคูณหนึ่งมาลองไว้เนาะครับผม เดือยมันก็ให้มันอยู่คือเก่าเนาะครับผมบ่ต้องยกขึ้นเนาะครับฟังนี่ ให้มันคาในเดือยคือเก่าเนาะครับ นี่นะครับ หาเหล็กกล่องสองคูณหนึ่งนะครับ หาเหล็กมางัดนะครับบอกง่ายๆครับ นี่ครับสร้างเหล็กกำลังสิใส่เนาะครับ
มาบอกมาเออสิบ หมายวะ
นี่ครับ
เบอร์สิบสอง
ตัวนี้ก็เป็นคูโบต้าร้อยแปดนะครับผม ดี ซี ร้อยแปดเด็กนะครับ ถอดโซ่ออกก็ดีนะครับ กันเฮ็ดผู้เดียวนะครับ นี่นะครับ ใส่ใส่ทั้งไถ่แล้วก็ใส่ทั้งหัวมันนะครับ ใส่หัวไถ่นะครับผม น็อตมาแบนแบนสวมนะ
แบบ
หมอ
ก็ยังบ่ยาวนะมันอยู่ก็บดเลย
เติมเขาได้อีกแล้วก่อน
เออเป็นของวีแล้วก่อน
บ่สองก็ไทยมาบ่
เอาก็ดอกไหม
ก็พาเข้าไปอีกเลย มันไกลเลย ก็พาคนเลยนะ เนี่ยมันมันก่อนบ่ มันต่อได้
เออ
ครับผมใส่หัวไถ่แล้วทีเรือก็ใส่ ง่ายๆเนาะครับผม ยกขึ้นหัวไถ่เนาะครับ
เป็นน็อตมัน น็อตว่าคือไงวะ
โอ้
โอ้สี่ตัวไหม
ตัดอยู่นี่
ตัดตัว
ถ้าเผ็ดยังไง
ขีดเอามาขีดไว้
ครับผม
ตอนนี้วางกัน
ขั้นตอนต่อไปก็ เป็นการใส่ตัวรองนะครับผมเป็นชุดยกนะครับ
ถือสร้างว่า
นี่นะครับ
แล้ว
ยกขึ้นมานะครับ
ผมดู
มันถือทางเด้อทางจีนดี
นี่คือถือเขาเอาตังไปหรอ เราจะเราจะตังไป
ไม่อยาก
โอ้ยนักกัน ทำอย่างนักเอง
โอ้ยหนักแล้ว
เด็กเลยนั่น
เราอย่ามาอย่ามันสีมันสีทำไม
อยากพระได้
เราเราเรา
ตัวนี้ก็เป็น
ใส่เราอย่างสีตัวเขาเก็บใส่กรอบเงียบ
ยกยกขึ้นมาว่างได้เลยเนาะครับผมบ่ต้องเชื่อมเนาะครับผม
เสียวลงเสียวเลย
บ่ต้องเชื่อมติดรถเนาะครับ
กลับพอแล้ว
นี่นะครับ
ขั้นตอนไทย ปิด เอาเพี้ยน โอ้ขอกันว่าสีนะ
นี่นะครับผมซ้ำนี่ก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะครับผม คลิปนี้ก็มี
ก็อยู่นี่งามกว่าสีไหม
เพียงซ้ำนี้เนาะครับผม
ทำอะไร
เออ
สวัสดีครับ
ดูสีดำไหม